สวัสดีครับ พบกับช่องแหกมัน Channel ครับมื้อนี้มาบ้านลูกพี่คือเก่าละ นี่
อย่าคลิปดู
ความเคลื่อนไหวของ อย่างชอช้างสองน้องชบาแก้วครับ
ช่างสมัครเรียน
FC จมไหลว่าลูกพี่บ่ลงคลิปจากเตี้ยท่านบอกผมขี่รถแต่บ้านนะมาหาท้ายคลิปให้นะ กับสอคุมเซิง เหล็กสแตนเลสปูน ดินอิฐหินปูนทรายได้หมดถ้าสดชื่น
มื้อนี้มีแม่แรงมาคุ้ม มีแม่แรงมาคุ้ม
มีผู้กำกับเตี่ย
มีผู้กำกับ
ผู้กำ
มีผู้กำกับมั้ยเนี่ย
กับมาคุ้มครับมือนะครับ
มีผู้กำกับมาคุ้ม
ผู้กำกับมาคุ้ม
ฮะว่าอย่างก็
ผู้กำกับมาคุ้มครับ
เก่งทำไม
มื้อนี้ไปได้หลายแล้วครับเนี่ย สะอ่อนบนเฮ็ดรถงาม
บ่ไป อยู่นี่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 
ช่างใหญ่ พวกเจ้าเฮ็ดรถงามแท้
อยู่นี่ทำงานอยู่
งาปูปูเตี่ย งูงูปลา <laughs> สเน็กสเน็กฟิตเตี่ย โอ้ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะเจ้านะ อันนี้หัวหน้าค่ายครับหัวหน้าค่ายหัวหน้าค่ายหัวหน้าค่าย
กำลังซีเรียสอยู่
หัวหน้าค่ายกำลังซีสมอง นี่ครับนี่ชอช้างสองครับงามแล้วครับ คันนี้บอกว่าย่องเนาะ บ่ย่องดอก บ่คันเว้านี่ บ่ได้เลยเพราะว่า ถ้าเป็น FC ชอช้างหรือผู้อื่นมาติดตามมาชมจ้ะก็ที่ว่าเอาเสิร์นขึ้นอีกกันวะ แต่ว่าดีครับดีงามงามงาม สร้างโป้นี่ได้โป้บ่หลายแล้วนะ งามงามงาม ถึงเหยียบถึงดูดถึงดึงครับนะ ชิวบัญจี้เกือบ ไม่เกือบซะ <laughs> ไฟไม่เกือบ บ่มีเซฟตี้ซะเนาะเจ้าอ่ะ
นั่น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 ทะลุอ่ะทะลุอ่ะ
สร้างมามาตรฐาน ใส่เกือบคู่ละ50 บาท <laughs> สร้างตลาดนัดซะว่า สอคุมเสียงสอตลาดนัดนั่นนะ สอคุมเสียงตลาดสดอ่ะ บ่แม่นสอคุมเสียงกันช่างเลยบ่นะ นี่ครับนี่ครับ ปิดฝาหัวแล้วครับพี่น้อง อีกบ่หลายมือก็ได้ เข้าไปเฮ็ดสีสวยงามแล้วครับชอช้างมิวสิกหน่วยที่2น้องชบาแก้วครับณสำนักงานชอช้างมิวสิกเมืองชัยภูมิช้างออดิโอซิสเต็มช้าง3เฟสช้างตาแดง ช้างตู้ซิ่งช้างเจเนเรเตอร์ครับพี่น้อง เตรียมพับกบครับ อาลากอะไรมิวสิกครับ
แหกหมันเศร้ารูปแบบใหม่
ไม่มีคำอธิบายอีกต่อไปแล้วพี่น้อง <laughs> อย่าไปพูดถึงเขาเลยเขาดังไปแล้วคนนั้นน่ะ เราต้องดูชอช้างอย่างเดียว เพราะชอช้างเป็นไอดอลของเรา สอคุมเซิงจะทำงานไหวไหมเนี่ยเขารับงานมาอีก5 คันแล้วเนี่ย
เอารับอีหลีได้เนี่ย รับอีหลีได้หรอเครื่องกินได้เนี่ย เขาบอกว่า
อ้าว
ผู้ใดถ้าเจ้าฟ้าเจ้าไม่ต้องมาเฮ็ดผมบ่ฟ้าครับผมบ่ฟ้า
ไปด่าเขาเขาเลยไม่เฮ็ดมันบ่
ฮะ
เจ้าไปด่าเขา
บ่ได้ด่า
เจ้าบอกว่าคันฟ้าว่าต้องมาเฮ็ดเฮงมาเฮ็ดบัดทีเนี่ย
เฮ็ดมาเฮ็ดแบบที่เนี่ย
เจ้าบอกว่าผมรับนี่เขาบ่มาเลย เขาเจ้าว่า
แปลกอยู่
ผมรับครับผมรับครับเนี่ยเขาบ่มา เพราะว่าเจ้าว่าง่ายโพด
เอา ผู้ใดฟ้าบอกเขาไปเฮ็ดเอาเอง
พอด่า ปุ๊บ เฮงมา
นิ่งมา
เฮงพ่อหมาให้เขาบ้านคนเนาะมันจะเป็นแนวไหนเนาะ
เจ๊จ้างไม่จ้าง
ฮะ
เจ๊จ้างไม่จ้าง
เอาจ้างก็จ้างด้วย
หัว
ฮะ
หัว
จ้างก็จ้างด้วย
จ้างก็จ้าง
มันคือแพงสิล่ะชอช่างนะฮะ โอเค มันคือแพงสิล่ะชอช่างนะ เจ้าอีโทอย่างนี้ เขาแพงจะหาจ้างวงข้างบ้านเจ้าพุ่นนั่นนะ
ว่าอีหลี
ครับครับครับเอาครับเอามัดจำเท่าไหร่ครับท่านว่า
ว่าอีหลีว่าท่านอีหลีล่ะ
ครับครับครับเอามัดจำเท่าไหร่ครับท่านว่า เสียกไปเบิ้งมือโอ้ยผมติดงานแล้วท่านว่าสมหนาเจ้าท่านว่า อันนี้คือหลักความจริงครับ แห่งถือให้แห่งมักกับคนนะ นิสัยไม่ค่อยดีปานใดหรอกครับคนโทรมาก็ได้คนรับสายก็นิสัยไม่ค่อยดีครับแต่ว่าคนจ้างนี่ดียังวะเป็นตานาย สไตล์ไฟสไตล์มันเนาะ
ต้องโทรให้ถึงเวลาดิ
โทรให้ถึงเวลาอีกเด้
จักเวลาใดมันบ่ถึงคือเก่าแล้วล่ะ
คันโทรมาถึงเวลาก็ถึงให้อีกนะ
มันสมองมันซีเรียสแต่เรื่องหมู่นี้
เจ้
แล้วโทรก็ต้องโทรไปพุ่น
ให้เป็นยัง
โทรไปอีกเบอร์นึง
ให้เพราะว่ายัง ของแท้เอาดิ
มันน่ะของ
ของแท้ ไม่ใช่ ของตลาดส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 ดครับพี่น้อง ไปหุ่มอย่างกันหลายคนซะเลยเนี่ย
จาก
มองเฮ็ดบ่มีติเดี๋ยวเนี่ย อู้โกโซเกเซียไปสร้างแนวใดเว้ย วินตะเลียออกเที่ยวเฮ็ดรถอะ เขารับอีก5 คันกว่า เดี๋ยวดู
เบิ่งวิธีการเขามุงหลังคาเนี่ยมุงบ่คือหมู่กันแล้วกันนะ
เดี๋ยว
อ้าวมันมีเป็นสูตรมันเป็นสูตร
เจ้าบอกเขาบ่ได้เดี๋ยว
นะ
บอกเขาบ่ได้เลยเขาจะก๊อปนะ
ก๊อปกับมาก๊อปเอามาเบิ่งเอาบ่ได้น้ำยางไผดอกเด้
เดี๋ยว เจ้าไปหาคัดลอกเขามานะผมว่านะ
แล้วก็บ่ได้เบิ่งผู้ใดพร้อม
<laughs> เจ้าไปก๊อปเขามา แล้วเจ้ามาอ้างชื่อหรอกว่าเขาบ่คือผู้ใด <laughs> เอาคือว่าได้ใส่แผ่นลีดซะนะ
เป็นเลยไทย
ให้มันเบาๆนะ
โอ้มันรอมันหลายอยู่
โอ้รออะไร
รอมันหลายอยู่ บ่ใช่หรอกแค่นี้
คันรอหน่อยใส่ของเบาอยู่เดีย
แม่น
เอาบทาซิก้าเด้อ
อันนี้เขา
โอ้หมายไว้ก่อน
ต้องหมายไว้ก่อนเด้อ
โอ้เฮ็ดละเอียดพูด
เอาบ่ได้
อื่นเขาเฮ็ดมานี่หรอก
ตามสูตรว่า1 2 3ด้วย
บ่ได้สมพองานบ่ไปหน้ามาหลังนะซะนะ
อ๋อไปอยู่
เตี้ย มาเมื่อใดก็อยู่คือเก่าเว้ย
ไปอยู่มื้อนี่ล่ะ
สร้างกับบ่เชื่อมบ่อัดบ่ฉีดแหงหน่อยเว้ย บ่เฮาเจ้าของนะ
อัดจนบ่อยากอัดขีดจนบ่อยากขีดหมดละ
โอ้ยอัดจนว่า
ไปจอดในโพดเหมือนกันแล้ว
อัดจนเจลบีเน่าแล้ว
นะไปจอดไว้ไหนโพดรถอ่ะ
อัดจนบังเน่าหมดแล้วอัดได้ก็ได้
เขาย่างสักเขาบ่เห็นเนาะ
บ่เป็นหยังดอกได้คือเก่าละแต่ว่ารถนี่คือเฮ็ดงามให้ดีเถอะโอ้อัศจรรย์เลยวะ
เหยียบเป้แล้วโอ้ย
เรียบเปียได้เชื่อมข้างในติเนี่ยต้องเชื่อมอีกบ่เนี่ย
บ่เชื่อมบ่เชื่อมบ่เชื่อม
ฮะ
บ่เชื่อม
เพราะว่าเขาติดซิก้าแล้ว
ติดที่เก้า
โอ้เฮ็ดดีเถอะไปก๊อปผู้ใดมาอีกเนี่ย เพื่อนเขาเชื่อมหมดเด้เจ้าเฮ็ดจังได๋บ่แข็งแข็งอ่ะพี่
สร้างแล้วบ่เชื่อมเนาะบ่อยากเชื่อมเนาะฮะ
ฮะ เจ้าเฮ็ดจังได๋บ่แข็งแข็งก็บ่เชื่อมหมอ
เอารถเชื่อมอ่ะ CO2 ม้วนละ400กว่าบาท ถ้าเอาเชื่อมน่ะ สิเบิดอยู่ประมาณม้วนหนึงหรือ2ม้วนก็จะอยู่ประมาณบ่2,000แต่ว่าซิก้าเบิดเป็นหมื่นแล้ว
เนี่ยคือบ่เชื่อมนั่นน่ะ
บ่เชื่อมแล้ว
ต้นทุนมันแพงกว่ากัน
อ๋อ มันอยากใส่ของแพงอ่ะ
ของหยัง
ของแพง
ของ <laughs> ของ
ของแท้ เขามันเรียบแล้วเขาที่ไปประหยัด
ฮะ
เขาจะไปประหยัดสีโป้บัดที่เนี่ย
เขาขึ้นราคาเท่าเขาไปอูบัตก็ได้
เอาสั่งมัน
เขาไม่ได้ขึ้นประหยัดให้เจ้าได้ดอกนะ
สั่งมัน
เตี้ย
บ่อยากให้ถมหลุมถมสางไว้เด้อเดี๋ยวนี้
เอามันก็เรียบดอก แต่ว่านี่สั่งกับโป้บางแต่ละก็ขึ้นราคาแบบว่าสมมติเขาขึ้นราคา100,000ก็เหลือ50,000สิแต่
งั้น
สีโป้เจ้าประหยัดได้บางที่เตี้ย
ไปเห็นย้ำกับโป้กับโป้บางโอ้โป้ว่าได้โป้อะไรรถเฮ็ดมาเรียบดีๆอยู่ที่พักกันอย่างแพงแท้ไว้สิแหล้ว
บ่มีทาง เตี้ยโอ้จะไปหาดาจะคนหลายเขายอมจะเบิดแล้วเบิดโลกนะ มื้อนี้โซเลซาแนลครับมื้อนี้ครับ เพราะว่าเมื่อวานนี่ วันเมื่อก่อนนี่เห็นอันทีมงานโคเลมิวสิกไปแล้วเนาะ โคเลว่าเครื่องปั้นจากช่างออดิโอเนาะเครื่องขยายจากแบรนด์อื่นเนาะตัวลำโพงจากแบรนด์อื่นเนาะ
ตาย
โคเลมิวสิกเลียงกันเนี่ย
เห็นปะ
อันเลียงรถพระนั่นนะ
โอ้แต่
<laughs>
จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
เอาแล้วเองเนี่ยเจ้าของแล้วมา
จมอยู่นี่น่ะจมอยู่นี่น่ะว่าเฮ็ดอยู่เบิดมือเบิดคำอ่ะบ่ได้เงินน่ะ
เอาก็เอาที่ละ บอกเขาที่ละ
เอาเงินมาจ่ายค่าขึ้นเครื่องปั่น
<laughs>
เครื่องเขาขายเครื่องปั่นนะครับเขาไม่ได้ขายแล้วเอาขึ้นให้ด้วย
เขาไม่ได้ service ใช่ไหมเขาไม่ได้บริการ service
นะ เขาไม่ได้พร้อมขึ้นรถ ซื้อเครื่องปั่น ไม่ได้มีการว่า
ต้อง
พร้อมขึ้นรถ
เอาขึ้นให้ค่าขึ้นคิดอีกบ่ปะเนี่ย
ค่าขึ้นต้องคิดครับ
เจ้าคือบ่บอกเขาซะนะ
เอาบอกอยู่
เขาว่าใจ
ยังพันบอกเขาไปก่อนเมื่อวาน
<laughs> ฟรีเลยเจ้าบริการไป
บ่ฟรีดอก
แบนใหญ่เนาะโคลีซาวเนาะ
บ่ฟรีดอก โอ้ค่าน้ำมูกน้ำมันมันมีด้วยค่าลวดช่วงเล็บเชื่อมมีด้วย
<laughs> โอ้เขาก็เพิ่งบารมีต้นไม้ใหญ่แล้วต้นน้อยก็ได้
เดี๋ยว ครับ
อย่าไปคิดหลาย ให้เขาไปซะ น้องนุ่งนะมาหาด้วยบุญญาบารมี
เดี๋ยว
เพิ่งบุญวะ แต่ว่าหากเอาเงินซื้อบ่ได้ได้บุญก็ได้
ว่าบุญก็ซื้อข้าวกินบ่ได้ว่าซื้อขนมบ่ได้ว่าบุญวะ
ไปกินแต่โรงทานแล้ว
แม่นกินแต่โรงทานอย่างเดียวบุญ ส่งรถก็บ่ได้
โรงทานแต่งตัวบ่ดีเขาก็บ่ให้กินอีกเด้บัดนี้นะ ว่าอันบ่ถือศีล อยู่ในศีลกินในธรรมอีก เป็นคนขอทงขอทานเหม็นกุยอีก บ่ให้กินน้ำอีกนะ เป็นสั้นสังคมเสมอนะ
ติดแผ่นสุดท้ายครับติดท้ายแผ่นสุดท้ายแล้วครับหลังคาพี่น้อง
ของแท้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  คลิปนี้เอาของแท้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องเพราะว่าสร้างบ่เฮ็ดงานครับ นั่งเบิ่งตากันก็ซอกแกแซ่อยู่พี่น้อง บ่แล้วจากเที่ย แม่ก็ได้เอาเงินมาจำคืนแล้วแต่ถือด่าก็ได้หลบไปครับพี่น้องเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนเด้อ